สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับปริศจะพาพี่ๆมาอยู่ในเครื่องรางของขลังที่มีชื่อว่าเหรียญกอร์กอนนะครับ นี่เออนี่ไหม ก็จะเป็นเหรียญที่ปริศเก็บมาตั้งแต่ประมาณสัก ห้า ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งเหรียญกอร์กอนเนี่ยเขาจัดสร้างมาจากรายการช่องส่องผีนะครับ ซึ่งในช่วงนั้นนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่มีกระแสแรงมากๆเนาะ ถ้าเกิดใครจำได้นะครับ เขาก็จะมีพิธีกรอยู่ สาม ท่านนะครับ ท่านแรกจะเป็นอา อาจารย์เจมส์นะครับ ซึ่งท่านจะถือกล้องเนาะ แล้วก็พอส่องเข้าไปตรงจุดไหนที่มีพลังงานหรือว่ามีผีนะครับ เขาก็จะขึ้นเป็น อ่า เป็นโครงตัวคนเนาะ อ่า ขยับไปมานะครับ ส่วนคนที่สองนะครับ ก็จะเป็นคุณบ๊วยเนาะ เป็นพิธีกรมากความสามารถนะครับ อันนี้ก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนคนที่สามนะครับ ก็จะเป็นอาจารย์เรนนี่นะครับ ก็จะเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวนะครับ ในรายการเนาะที่เป็นพิธีกร แล้วก็ อ่า อาจารย์เนี่ยก็จะสามารถสัมผัสสื่อสาร แล้วก็มองเห็นเหล่าวิญญาณได้นะครับ ก็จะสามารถแบบรู้เรื่องราวต่างๆ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งรูปแบบรายการนะครับ ก็จะไปตามสถานที่ต่างๆนะครับ ไปสื่อสารนะครับว่าเออต้องการอะไร ต้องการอยากจะบอกอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าเหรียญกอร์กอนของรายการช่องส่องผีนะครับ นี่ ในรุ่นที่สองนะครับ เขาจะมาในที่เป็นตลับไม้แบบนี้นะครับ นี่นะ จะมีตัวล็อกแบบนี้นะครับ เออ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นเหรียญกอร์กอนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เหรียญกอร์กอนด้านในนะ อ่า แล้วก็จะเป็นการบอกนะครับ บอก บอกว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดง ด้านในจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ แล้วก็อย่างกล่องนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับ แต่ตอนนี้เขาโดนอากาศเนาะ สีเงินก็เลยเปลี่ยนไปนะครับ แบบนี้นะ ด้านในจะเป็นเนื้อเงินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถ้าเกิดแกะออกมานะครับ อ่า รุ่นนี้เขาจะมีที่เป็นสติกเกอร์โฮโลแกรมแบบนี้ด้วยนะครับ อันนี้เอาไว้กันปลอมนะ ถ้าปริจจำไม่ผิดเขาจะปิดไว้สักที่ใดที่หนึ่งเนาะ หรือว่าหรือแบบมีซีลเดิมปิดไว้นะครับ อันนี้ปริก็แกะออกมาเนาะ เพื่อไม่ให้ความเสียหายนะครับ ก็เลยแกะออกมา แล้วก็โฮโลแกรมของเขานะครับ เขาจะเป็นลักษณะเป็นสัญลักษณ์กอร์กอนนะครับ นี่กอร์กอน ด้านในก็จะเป็นเหรียญกอร์กอนนะครับ จะเป็นขนาดเล็กมากนะครับ ประมาณเท่าเท่านิ้วมือนะครับ นี่นะ เห็นไหมเอ่ย ประมาณเท่านิ้วมือคนเราเนี่ยครับ อืม น่าจะมาสักหนึ่งเซนเนาะ เออ เดี๋ยวเรามาดูกัน ปริศเชื่อว่าหลายคนสงสัยนะครับว่าเหรียญกอร์กอนคืออะไรนะครับ อะไรคือกอร์กอนเนาะ อันนี้คือเหรียญกอร์กอนรุ่นที่สองนะครับ เขาจะเป็นลักษณะใบหน้าของหญิงสาวนะพี่นะ แล้วก็แลบลิ้นออกมานะครับนี่นะ แล้วก็จะล้อมรอบไปด้วยงูนะครับ อสรพิษนะครับ อันนี้รุ่นนี้เขาจะล้อมรอบไปด้วยงู งูเล็กนะครับ ประมาณแปดตัวนะพี่ แล้วก็ผม จริงๆผมเขาจะเป็น อ่า เป็นงูด้วยนะ ถ้าเกิดคุ้นเคยกันก็จะเป็นเมดูซ่าเนาะ ที่ผมเขาจะเป็นงูนะครับ ถือว่าเมดูซ่าเนี่ยก็ถือว่าเป็น อ่า ตระกูลกอร์กอนเหมือนกันนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ จะเป็นแบบนี้เนาะ เออ นี่ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็ไม่ทิ้งความเป็นไทยเนาะ ก็จะเป็น เป็นการเขียนยันนะครับ นี่นะ ลงไปนะครับ แล้วก็จะมีหมายเลขกำกับ อย่างเหรียญนี้เขาจะบอกว่าเป็นหมายเลขนี่นะครับ ห้าแปดสี่เจ็ด นะครับ อ่า นี่ อ่าฮะ อันนี้คือแบบซูมๆชัดๆนะครับ เขาจะเป็นเนื้อทองแดงนะพี่ เหรียญนี้เนาะ ส่วนอีกกล่องนึงนะครับ จะเป็นเนื้อเงินนะครับ เดี๋ยวปริศเอาให้ดูเนื้อเงินนะครับ ปริศเองก็ไปเลี่ยมมานะครับ เลี่ยมเก็บผิวนะครับ ตอนนั้นนะ อันนี้ลักษณะเนื้อเงินนะครับ ผิวยังขาวอยู่เลยนะ เดี๋ยวมาส่องดูเนื้อเงินกัน อือหือ นะครับ นี่ เหรียญกอร์กอนรุ่นที่สองนะครับ รุ่นแรกเนี่ย ขนาดเหรียญเขาจะใหญ่มากนะครับ จะประมาณเท่ากับเหรียญ อ่า เหรียญแบบใหญ่กว่าเหรียญสิบนะ ถ้าปริศจำไม่ผิดนะ เขาจะใหญ่มาก มีจำนวนสร้างน้อยนะครับ แล้วก็ราคาค่อนข้างแพงนะครับ สำหรับเหรียญแรกเนาะ จับต้องไม่ได้เลยนะครับ เอฟ ซี หลายคนอาจจะงงนะครับ เอ้ย ว่ามีแบบนี้ด้วยเหรอครับ มีจริงๆนะครับพี่ ถ้าเกิดพี่ๆสงสัยนะครับ มาเดี๋ยว เดี๋ยวลองไปดูกันนะพี่นะ คำว่ากอร์กอนนะครับ สามารถค้นหาใน Google ได้นะพี่ นี่ อันนี้นะครับ กอร์กอนนะพี่ เออ นี่นี่นี่ จะเป็นสามพี่น้องกอร์กอน ตระกูลกอร์กอนเนาะ กอร์กอนเนี่ย เขาก็คือนี่นะครับ ถ้าในตำนานจะเป็นตำนานเทพของกรีกนะครับ กอร์กอน ก็คือสามพี่น้องอสุรกายนะครับ ที่มีผมเป็นงู ดวงตาเป็นทองคำนะพี่ แล้วก็ผิวหนังจะแข็งเป็นหินนะครับ พวกเธอจะเป็นลูกสาวของพญาทะเลโพซีด แล้วก็นางซีโตนะครับ อาศัยอยู่ในดินแดนแห่งเงามืดนะครับ แล้วก็จะมีสามพี่น้องนะครับ จะมีอยู่สามคนเนาะ คนแรกนะครับก็คือเมดูซ่านะครับ จะเป็นน้องสาวคนเล็ก มีผมเป็นงูนะครับ แล้วก็สามารถทำให้ใครที่มองตาเธอเนี่ยกลายเป็นหินได้นะครับ คนที่สองนะครับ อันนี้จะเป็นพี่สาวคนโต ชื่อว่า สเทโนนะครับ อันนี้พี่ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ จะมีผมเป็นงูเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่สามารถทำให้ใครกลายเป็นหินได้นะครับ คนที่สามนะครับจะเป็นพี่สาวคนกลาง ชื่อว่ายูริอาลีนะครับ อันนี้ก็จะมีผมเป็นงูพิษเหมือนกันนะครับ ไม่สามารถทำให้ใครกลายเป็นหินได้นะครับ ก็จะมีเพียงแค่เมดูซ่าคนเดียวนะครับ อ่า คราวนี้เหรียญกอร์กอนคือเป็นยังไงใช่ไหมครับ มี มีประวัติความเป็นมายังไงนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน เหรียญกอร์กอนนะครับจะเป็นเครื่องรางเก่าแก่นะครับที่มีอายุมานานมากนะครับกว่า สองพัน ปีเลยนะพี่ ซึ่งคนโบราณเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ที่มีพลังอยู่ในตัวนะครับ อ่า แล้วก็สามารถป้องกันพวกภูตผีปีศาจนะครับ วิญญาณร้ายแล้วก็พวกพลังงานด้านลบเนาะ ซึ่งเหรียญนี้นะครับก็จะมีความเด่นในเรื่องของเมตตามหานิยม แคล้วคลาดจากพยานอันตรายต่างๆนะครับ อ่า นี่ อันนี้คือเหรียญกอร์กอนนะครับ ส่วนในรูปนี้นะครับเขาจะเป็นเหรียญกอร์กอนรุ่นแรกนะครับ เป็นรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ลักษณะหน้าตาเขาจะประมาณนี้นะครับ อ่า นี่นี่นี่ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ สำหรับเรื่องการปลุกเสกนะครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับ เขาก็จะมีการปลุกเสกในวาระใหญ่ๆหลายวาระเหมือนกันนะครับ ตามที่รายการเขาไปจัดทำนะพี่นะ แล้วก็ยังมีวาระย่อยๆอีกหลายวาระนะครับ ตามต่างจังหวัดที่เขาไปถ่ายทำรายการไม่ว่าจะเป็น อ่า วัดวาอารามนะครับ สถานที่ต่างๆเนาะ เขาก็จะนำเหรียญรุ่นนี้เข้าร่วมพิธีปลุกเสกอธิษฐานจิตด้วยนะครับ ถ้าเกิด เอฟ ซี ของปริศท่านไหนนะครับ ที่ อ่า เก็บเหรียญกอร์กอนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยในใต้คลิปข้างล่างนี้ได้นะครับ มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ ว่าเก็บรุ่นไหนบ้างนะครับ ได้มากี่เหรียญ เป็นเนื้ออะไรบ้างนะครับ แล้วก็เป็นยังไงนะครับ ผ่าน ผ่านเวลามานานก็ประมาณ ห้า ปีแล้วเนาะที่เก็บกันมานะครับ นี่ สุดท้ายนี้นะครับ ดีก็ฝาก เอฟ ซี ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะครับ แล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้านะครับปริศจะหยิบจับเหรียญรุ่นไหนหรือว่าวัตถุมงคลรุ่นไหนชนิดใดนะครับนำมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับ นี่